แม่มันต้อง
นี่ไม่ต้องห่วงเหมาจนพระบิณฑบาต
เจ๊มอหนักน้อง
เป็นสาวรำวงมาใส่กระโปรง แวบแวบ ไฟสโลมัวเมื่อคืนเดินแรงอารา พอเต้นกลาง เราเกิดมา เป็นคนต้อยต่ำกระด้างกระด้างเป็นดินเป็นทราย สาวน้อยใจกล้า เป็นสาวรำวงนักตีคิ้วกองเราบันทึกจากชายปากพูดจาขออย่าฟังลำลายนิดเดียวพอได้อย่ามากไปอย่าพี่เธอ โปรดมองฉันเป็นยาตาเป็นใจเธอนะคุ้มค่าเต้นรำวง มีผู้เฒ่ากำลังเฝ้ารอทั้งแม่และพ่อคอยเฝ้ารอใจบนนอนส่ง จึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวงจึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง ก็คงเข้าใจแล้วว่า ยีสาวใจกล้ากระโดดขึ้นบนเวที
ว่าแล้ว
กฐินผ้าป่าทางงานของญาติโยมมาแอวมาพบ น้อยเข้ามาคงตัวตาหน่อยสักชาติวง จนได้ดี แต่งสิ่งสังชีวิตชีวาคนบ้านไทยชาวนาชาวไร่เป็นสุขใจในงาน ท้องฟ้าสว่างยามรุ่งอรุณไทยเราเริ่มกันใหม่ยามมาฟ้าราตรี เปลี่ยนเวียนไปรักน้ำใจไมตรีร้อยวันพันปีรักไมตรีอยู่เสมอ จากวันนี้คงต้องมีวันพบเจอแล้วใครที่มาคอยบอกมืออับลา
ขอบหัวใจแด่ ชาวซอยสี่ให้เกียรติเหมามา รอบต่อไปนี้ รอบบัตรธรรมดาทั่วไป บัตรธรรมดาทั่วไปบัตรละ10 บาทกองยาว ใครจะลำกองยาวซื้อบัตรตรงนี้หนึ่งใบขึ้นมาฟ้อน บัตรธรรมดาทั่วไป กลองยาวยาวเลยล่ะ เอาเชิญซื้อบัตร ขึ้นมาบัตรคนละใบ อย่าติดเหลือมันใส่กระเป๋าประเดี๋ยวเมียจับได้